กับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านมาหอดจอดถึงครับพี่น้อง FC มื้อนี้พาพี่น้องมาตาม กับข้าวรายวันครับพี่น้อง FC ของแม่น้อยอุดร เลขลับสายเทพครับพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้ มา ตามเมืองว่า ช็อตเด็ด แนวทาง ของรายวัน ส่วนรายเดือน ก็ตามอีกท่านหนึ่งครับพี่น้อง FC ทุกท่านก่อนจะชมคลิปนี้พี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทั้งทีมงาน นำแน่พี่น้องอย่าลืมเด้อกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจไว้พร้อม เข้าไปฟังแม่น้อยอุดรครับพี่น้อง ช่วงเช้าบ่ได้มาช่วงเที่ยงๆเอาจากบ่ายไปหาค่ำมื้อนี้มีตำเล่านำครับพี่น้องรายวันมื้อนี้เนาะ เอาไปฟังแม่น้อยเพิ่นบอกเพิ่นจ๋าครับพี่น้อง ไปตามทีมงานกันไปครับ
ทำไม FC ถามหา
ถามหา
เอ้าทำไมถึงถามหาแม่
อืม
เอาคนดังเนาะ
<laughs> เขาบ่ได้หัวละเป็นมื้อแล้วเนาะ
เออ เขาบ่ได้หัวเขากินข้าวบ่แซ่บบ่ซั่นแม่เอ้ยว่าซั่นว่าคือบ่บอกเขาว่าทายในแม่ว่าซั่นว่า
เออ บ้า เออ
เอาจ้าจะเขาไปใส่ผู้ลูกว่าซั่นดอกว่า
เออ
<laughs> ก็หายหน้าแม่ไปเลยว่าซั่นดอกว่าน่ะแม่ว่านั่น
โอ้
เออ
เออ นั่นเห็นบ่ดาทางนี้เห็นบ่
บัดนี้
แม่หมูออก
ปาฏิหาริย์หยังล่ะแม่
ฮะหมูออกก็บอกนั่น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 รถมารถมา
ไปแม่ไปปิดประตูนะ
เอาหมูไปก่อนเอาหมูไปก่อนรถมา ออกไปจากตัว
ใหม่ดูแม่
ก็ทำอย่างนี้สิก็ทำอย่างนี้
นอนทับหมูอ่ะ
ทำอยู่กับหมูคุยกับหมู
คุยกับหมูอ่ะ
คุยกับหมูทำอย่างนี้แหละ
เขาจะไม่ว่าบ้าป่ะแม่
ไม่เขาว่าเป็นอะไรนะ ที่เขาแสดงหนังน่ะ คนที่เขาแสดงหนังไปกับอันดิงกับ
<laughs> อ๋อ
โอ้ค่ะ
หมากับหมู
เออ
โอ้เขาว่าจังซั่น
อัน กับอะไรนะอันอะไรเขาเรียกแม่ตอนนี้อะไรนะเขาเรียก
ค่ะอันแม่ อันแม่นหยังนั่นถือป้ายไว้ใหญ่แท้
เออคืออะไรครับแม่
ไม่ อันนี้เป็น
พญานาคบ่ค่ะ
นี่เดี๋ยวเพิ่นขาบแก้วนี่พญานาคนี่เพิ่นขาบแก้วนี่ปากเพิ่น
อ่า
แม่บ่มีกระดาษแม่ก็เลยมีจังซี่
เอา FC ท่านไหนมีกระดาษมาส่งมาให้แม่ด่วนเลยนะครับผม
อืมจังค่อยเห็นชัดเนาะ
แม่ก็มีจังซี่แม่ก็บอกอีซี่โทรมาแม่ก็ไทยโทรศัพท์แนมขึ้นเรื่องฟ้าเบิ่งดูเบิ่งดูพุ่นเทวดาเพิ่นคาบแก้วให้เบิ่งนั่นแม่ว่าจังซี
อ่
เอื
มเป็นตัวใดล่ะแม่เทวดา
อ แต่ว่าจักเพิ่นเห็นหรือบ่เห็นดอกเนาะอีซี่แต่ว่าเฮาก็บอกเพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
จ้าแต่ว่าบอกให้เพิ่นเบิ่งอะนะ
อื
นั่นล่ะ
ม
จ้าค่ะ
พญานาคนะครับผมรูปแม่วาดพญานาคนะครับ
เป็นเลขตัวใดล่ะแม่เพิ่นค่ะ
อันแต่ว่าเห็นเด็กอ่ะ06
ยัง
06เด้
ยังก่อนแม่
06แต่ว่า6กับ1กับตัวเดียวกันเด้อให้หันหัวขึ้นหัวลงก็เป็นตัวเก้า เลขเก้าก็ได้
หกกับหนึ่งตัวเดียวกัน
ใช่ เป็นเลขเก้าก็ได้6น่ะ มันมีสองอย่าง
อ่า
6น่ะ คิดให้ดีๆ6กับ6กับ1มันตัวเดียวกัน
ค่ะ
6กับ9ก็ตัวเดียวกัน
โอ
แล้วก็คิดให้ดีๆ
้ ครับ
เป็น 06 09 01สิบ่แม่
แล้ว จ้าแต่ว่าให้ตีให้คิดพิจารณาแต่ว่าแม่ อันนี้เป็นหวยประเทศนอกเนาะ
ครับ
ค่ะ
แม่นบ่
อันนี้เป็นรายวันหมดแม่อาหารกลางวันเหรอครับ
เออรายวันน่ะนะรายวัน
อ๋อแต่ไม่ใช่รัฐบาลใช่ไหม
ไม่ใช่รัฐบาล
โอ
อันนี้รายวันก่อ้นื
อ
รายวันน่ะมันมีอยู่3หางให้แค่3หางเท่านั้นแหละ
ม
ครับตัวไหนครับแม่
ให้06กับ07กับ71แค่นี้ถ้าเบิ้ลก็11
อ
เออให้แค่นี้นะ
ืม ครับผม
06 07
7117นี่ล่ะ
7117
ให้ซ้ำนี่แหละให้ซ้ำนี่แหละ เอาถึง5ไอนี่
อืม
เท่าไหร่ก็
ค่ะ
01 06 17
รายวันบ่ครับ
เอาถึง5ไอ
โอ้แล้ว
เอาเบิดมือเลย
เอาเบิดมือ
71 71ออกมาหลายรอบแล้วเด้
อื
อืม
พี่น้อง
ม
นี่ล่ะให้นี่ล่ะ
ไอ้ตัวนี้ล่ะ
ครับผม
ให้ตัวนี้ล่ะ
คือเห็นอยู่เทิงฟ้านี่บ่
71
เห็นอยู่เทิงฟ้านั่น60เห็นอยู่เทิงหัวหลานน่ะ07กับ17มื่อนี้ไปส่งหลานไปโรงเรียน
แม่
ครับ
ก็เห็นอยู่เทิงฟ้าน่ะ60
อ่า
ขับรถไปบัดนี้เขาลงรถอะครับว่าดีแม่ใหญ่เขาก็เลยไปห้องแม่ก็เลยเบิ่งอยู่หัวเขา หาเบิ่งหัวดูให้แม่เบิ่งดู ก็เห็นเป็นอัน17กับ 07
ครับ อื
อืม
ม
เออ
1707
จ้า
รายวันมื้อนี้ครับพี่น้อง
ได้วันค่ะแต่ว่าให้
ไปหลายรอบแล้วเด้
อันได้ดอกบอกแต่เช้าก็มีอยู่
โอ้
บอกไว้แต่เช้าคนเพิ่นโทรมาเอา
โอ้แสดงว่าเพิ่นมีโชคกันหลายแหละเนาะ
จ้าแล้วบาดนี้กันอัน10กับแมนเด้อ ให้ตีเอาสี่1กับ1กับ กัน0ตัว1กับ7ตัวเดียวกัน
อืม
ครับผม
ค่ะ
จ้าให้ FC ด้วยๆเด้อเพราะว่ามื้อนี้น่ะเมื่อคืนนี่แม่ต่อชะตาต่อดวงให้ FC ทุกคน
ครับ
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแม่อุดรน่ะแม่สวดมนต์ให้เบิดสู่คนให้เขามีสุขมีลาภมีสุขมีหมาน
โอ้
อันแม่เที่ยสิได้นอนตั้งตี 2เมื่อคืน
โอ้
อืม
นี่ล่ะ
เมื่อคืนนี่ตอนตี 2
แม่นขอสุขขอลาภให้อีซี่
อ
นั่งสมาธิให้อีซี่ให้เขาถือ
ืม ครับผม
ให้เขามาซอยอันทำบุญอันนะ
ครับ
ขั้นใดแล้วก็อย่าลืมได้แล้วก็ต่อยอดให้เพิ่น
ครับ
ตัวใดก็แม่ย้ำอีกเนี่ย
07
07
17
17
06
06
มีเท่านี้ล่ะค่ะ
11นำบ่
11ค่ะ
ตอนนี้
แมน
10มีไหม
ก็เกตกับศูนย์มันก็ตัวเดียวกัน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วแต่จะหมุนเอา
เอาเป็น 01
ครับ
ใส่ไปนำรถเนาะ
จ้ะ
เป็น
จ้ะ
อาหารกลางวันนะครับแม่
เป็นอาหารกลางวันค่ะ
ครับผม
ถ้าคนมี5ไอก็เล่น5ไอไปเลยนะคะเอาเลยเงินทั้งวันเลยเพราะว่าต่อยอดให้แล้วเมื่อคืนนี่
อืม
นั่งตั้งแต่ตี 2
ครับ
ไม่ได้หลับนะต่อ
อันนี้ก็เป็นอาหารกลางวันของคุณแม่นะครับผม
จะต่ออายุให้พร้อมต่อบุญต่อโชคต่อลาภให้ไง
ครับ อืม อืม
ให้ซีใครคนไหนมาดูแม่อุดรขอให้เขาร่ำได้ด้วยแม่ขอ เทวดาอย่างนี้เมื่อคืนเนี่ยจ้ะ
ครับผม
สวดมนต์เบิดคืน
สวดมนต์เบิดคืน
ฮอดตีใดแม่
ฮอดตี 2
แม่ก็สิได้นอนบัดนี้
ก็บ่ได้นอนแล้วก็ยังว่าอยากให้ FC รวยคือกันเนาะ
อืม <laughs>
<laughs> โอ้ยสื่นใจ FC กะสาธุเอาเด้อ
เออก็ให้เพิ่นมีดีมีแห้งสุขูสุคนเนาะ
ค่ะ
ครับผม
กับให้เพิ่นมีเงินมีทองไหลมาเทมาเนาะ
โอ
ท่านถือแล้วก็อ้ย่าลืมแม่อุดรหาอัน บาทหนึ่ง2 บาทก็แล้วแต่สิโมทนามาต่อบุญต่อยอดนะค่ะขั้นได้ล่ะค่ะ
ครับผม
มันจังสิได้ต่อไป
ครับ
ท่านบ่ต่อแล้วเจ้าฝันเอาเด้อว่าเจ้าสิซื้อสิได้ แม่นบ่ฟังก็อันบ่เสียก็ให้เฮ็ดดองเบิ่งคันบ่เสียแม่อุดรน่ะ จ้ะแม่อุดรท่าได้เลย
ค่ะเป็นแนวทางนะคะสำหรับแม่อุดรชอบจังตามค่ะรายวันมื้อนี้นะคะ
จ้ะ นั่นแหละ จังว่าเว้าให้ฟัง ขอบคุณหลายๆเด้ออีซี่ที่เพิ่นคิดฮอดแม่อุดรทั้งมื้อเบิดมื้อเบิดเว้น
โอ้ <laughs> เพิ่นกินฮอดเบิดมื้อ
บ้านนี้ให้กินข้าวกินน้ำซะเด้อให้ดีมีแห้งทุกคนเด้อ FC เอ้ย เออ ก็จักสิว่าจังไดเนาะเพิ่นบ่มาทายเฮาก็เฮ็ดบ่ได้